ทุกคนค่ะนะคะ ตอนนี้พี่ปุ๊กอยู่ที่แกรนด์แคนยอนนะคะ ทุกคนค่ะชลบุรีทุกคนดู ว้าว ดูนะคะ ดูสวยงามมาก บอกเลยทุกคนดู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 นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่ปุ๊กซูมให้ดูนะคะว่าขนาดไหนดูนะคะ ว้าว สวัสดีค่ะนะคะ เราก็เพิ่งจะออกจากกรุงเทพนะคะ ก็เติมน้ำมันนะคะ เพราะว่าน้ำมันหมดนะคะ ตอนนี้ก็แบบเหมือนกับแวะเซเว่นนิดนึง เพราะว่าต้องแบบทำให้เสบียงนะคะสามตัวนี้นะคะสามตัวนี้
ไม่ใช่
สามตัวนี้นะคะ คือเราจะต้องทำให้สามตัวนี้นะคะ แบบ
ไม่ใช่ตัวเป็นคน
หมดแรงก่อน เอาเป็นคนนะคะ คือให้หมดแรงก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปคาเฟ่หรือเราไปเที่ยวเนี่ยนะคะ จะได้ save คุณแม่เนาะทุกคนนะคะ นี่ดูแบบว่าหน้าแบบชมเชยคุณแม่มากนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ชูก็กำลังเข้าเซเว่นนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ชูก็กำลังเข้าเซเว่นนะคะ เข้าเซเว่นเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงนะคะ เราก็เลยให้เสี่ยงคนเดียว <laughs> โดยการที่ให้พี่ชูนะคะก็คือเข้าเซเว่นด้วยแมสนะคะสองอันสองอันแต่ไม่รู้ใส่หรือเปล่านะ ก็คือก่อนมาเนี่ยคือพี่ปุ๊กก็เติมน้ำมัน 1,000 เดี๋ยวดูนะนี่ไงพี่ชูมาแล้วนะคะ ว่าที่เซเว่นเนี่ยนะคะ หมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนั้นก็คือซื้อกาแฟคุณแม่นะคะ55 บาท เท่าไหร่พี่ชู เท่าไหร่
196
196 บาทนะคะ ซึ่งผิดคาดมาก อันนี้นะคะประวัติโดยสังเขปนะคะ แกรนด์แคนยอนชลบุรีเนาะนี่เลยนะคะ ในอดีตเริ่มตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายประกอบอาชีพทำหิน ตีหินขายให้กับผู้รับเหมาทำถนนหนทาง ด้วยการทำมือ โอ้โห โดยนะคะในสมัยนั้นไม่มีเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงจนมีการพัฒนามาเรื่อยๆ จนสู่รุ่นที่นำเครื่องมือจักรมาใช้จนกลายเป็นนะคะเหมืองหิน โอ้โห ทุกคนขาดูนะคะ นี่เลยทุกคนดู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 นะคะ เห็นไหมคะ ว้าว สุดยอด ทุกคนดูนะคะว่าดูนะคะว่าสมัยนะคะ ยังไม่มีเครื่องจักรนะคะ แล้วก็ตอนหลังมานะคะ มีเครื่องจักรในการขุดเจาะดูทุกคนขานะคะกลับกลายเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่นะคะแกรนด์แคนยอนที่นะคะ ทางเข้าก่อนที่จะไปบางแสนนะคะ ตัวนี้ดูนะคะ ทุกคนค่ะสวยงามมากนะคะ แล้วก็นะคะพี่ปุ๊กก็พาเด็กๆมาด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ มันมีที่ไหนนะคะน้องเคนที่ไหนนะ ที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะชื่อใช่ไหมคะ อันนี้คือเขาตั้งชื่อมาเป็นแบบว่าเหมือนเปรียบเปรยนะคะทุกคนดู สวยงามมากนะคะ แต่ดูนะคะก็เวลามาต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางเนี่ยค่อนข้างชันนะคะ แต่ว่าตอนนี้กี่โมงนะ ตอนนี้ยังไม่ถึง4 โมงนะคะ แต่ว่าดูอากาศเย็นแล้วก็สดชื่นมาก ทุกคนดูน้ำนะคะ สวยจริง ๆนะคะ ดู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 ว้าว บอกเลยสุดยอดจริง ๆ ตอนนี้เราก็นะคะ ประมาณสัก 4 กิโลนะคะ เราจะถึงบางแสนเนาะนะคะ แล้วก็ตอนนี้กี่โมงนะพี่เคน4 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าแดดที่นี่นะคะ เป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องธีรพัฒน์นะคะ ไปแตะทรายนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มีดีเจในรถด้วยนะคะ เปิดเพลงให้คุณแม่ฟังนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงจุดนะคะสถานที่สองนะคะ เราก็ปูเสื่อกันนี่เลยนะคะ ก็อยู่ที่นะคะหาดบางแสนเนาะโอ้โหลมแรงมากทุกคนค่ะนะคะ น้องคิมบ๊ายบายนะคะนะคะอันนี้คือน้องคิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่เลยนะคะ เราก็นั่งอยู่นะคะ ตอนนี้คนก็จะนั่งกันระยะห่าง ห่างมาก ห่างมากนะคะ เพราะว่าต่างคนนะคะก็ต่าง save ตัวเองนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆทุกคนค่ะนี่เลย ทุกคนก็จะดูห่างกันเยอะมากนะคะ แล้วก็วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือนะคะน้ำขึ้นเยอะมากตอนนี้ดูนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะนี่เลย อันนี้ก่อนกลับนะคะ บรรยากาศเราก็จะเลาะริมนะคะ ชายหาดบางแสนนะคะ แล้วเราก็จะมีดีเจนะคะ ซึ่งนะคะดีเจนี้มาจากฮาวายสหรัฐอเมริกา เปิดเพลงให้ระหว่างที่เรากลับบางนา
Galit ang dalas mo na masungit, kaya hindi ko maiwasan na magduda na baka meron ka na rin kinakasama. Kahit sabihin mo pa sa'kin na hindi, wala yan. Huwag kang magulat pag sinabi ko sa'yo ang salita. Balang araw mapapamukha ko rin.